เฮ้ย สวัสดี มนุษย์ที่ดูฉันอยู่ โย่สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมเกมในวันนี้เรามีกันในเกมที่มีชื่อว่า Slendrina The Cellar หรือแปลเป็นไทยก็คือ Slendrina กับห้องใต้ดิน โอ้แค่ชื่อนี้ก็น่ากลัวมากเลยนะ ก็เป็นภาคที่ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นภาคที่น่าจะยอดนิยมมากที่สุดแล้วนะสำหรับ Slendrina ภาคนี้นะ The Cellar อาจริงไม่ได้อ่านว่าเฉลี่ยฮะ มันอ่านว่า Cellar นะฮะ Cellar ห้าห้าออกเสียง pronounce ถูกกันนะ ก็ เออไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมทำไงก่อน อ่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลยครับ ไป What the heck เฉลี่ยหนึ่งเฉลี่ยสองเฉลี่ยสามเอาล่ะ ผมอาจจะเรียก ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้เรียกเซล่านะฮะ ผมจะเรียกว่าเฉลี่ยแล้วกัน แต่เพื่อความถูกต้องนะฮะเซล่าอันนี้คือ pronounce ที่ถูก pronounce ที่ถูกนะ อ่ะ โอเค แน่นอนว่าผมไม่เล่นเฉลี่ยสองเฉลี่ยสามฮะ เพราะงั้นไปเฉลี่ยหนึ่งเลยโอตี้ฮะ easy medium hard แน่นอนว่าเลือก medium ไป ลุย Hello โอ้ว้าว นี่ห้องใต้ดินจริง ๆ สินะ แล้วก็จะมีสามทางนะฮะ นะ คุณต้องหา เอ่อ หนังสือทั้งหมดเพื่อออกไปจากที่นี่ นั่นหมายความว่าผมต้องหาไอ้หนังสือนี่ด้วยเนี่ยนะ เอาล่ะ มันเป็นหนังสือแบบไหนกันอู้นี่ไงเจอละ มันเป็นหนังสืออะไรวะ เว้ยไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อู้ เปิดมาเจอผีแล้วฮะ แต่ผมไม่เห็นหน้าผีฮะ กำแพงบัง โถเอ้ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม แล้วผมจะดูแผนที่ยังไงอะให้ตายสิ ผมจำแผนที่ไม่ได้ด้วย สวยแล้วฮะ เกมมันไม่มีแผนที่ผมดู แล้วผมต้องเดินหลงทางเนี่ยนะ โอ้ hell this is hell bro เอาล่ะ เอาเป็นว่าผมกลายเป็นโซโลแล้วกันนะฮะ ผมจะเดินโดยที่ไม่มีแผนที่ ไม่มีอะไรไกด์นำทางเลยฮะ เพราะงั้น ไป อ้าวประตูล็อกโถเอ้ย เกมนี้มันมี Slendrina ตัวเดียวใช่ไหมเว้ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ ผมว่า เฮ้ย อันนี้ห้องอะไรอะเอ้าประตูล็อกอีกแล้วโอ้ย ล็อกบ่อยจังเลยเนาะแล้วไม่มีกุญแจด้วย กุญแจก็ไม่มี จะ speedrun ยังไงแล้ววะเนี่ย เอออิวเฮ้ย เอ่อ มีใครอยู่ในห้องนั้นปะเอาล่ะ มันมีซอสมะเขือเทศตกอยู่ตรงนี้ ไม่น่าใช่ซอสมะเขือเทศนะ ประตูล็อก Oh my god yes ประตูโอ้ย เอ่อ Slendrina ครับ คุณอุ้ยอู้ยนางนะฮะ สามารถวิวัฒนาการตัวเองได้ฮะ กลายเป็นปลาตะปูส เอ้ย มันใช่ปลา dude dude ลงไปมองหน้าเธอตรงไหนวะ โอ้ เรียบร้อยไปเล่นใหม่เลยยะอุ้ย เออผมรู้นะฮะ นี่เกมใหม่แต่ผมเจออะไรบางอย่าง ฮัลโหล วายตายแล้ว ไม่อยู่หัวซุกหัวซุกโอ้โอ้ Oh my god อ้าวทำไมทำไมเธอต้องทำแบบนี้ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ เธอโผล่มาหน้ามานะฮะ พอผมเปิดประตูแล้วไปเช็คเธอนะฮะ ว่าเธออยู่ไหม ปรากฏว่าเธอ jump scare ใส่ผมอะแม่เป็นการเล่นที่ร้ายกาจจริงๆ ร้ายกาจขั้นสุดเลยฮะ โอ้ my god ทางตันอีกแล้วข้อเสียของเกมนี้ เอ้ย ข้อเสียของภาคนี้อย่างหนึ่งฮะ ไม่มีแผนที่ผมดูฮะ เพราะงั้นเราต้อง เราไม่สามารถวางแผนแบบละเอียดได้ฮะ เพราะว่า <laughs> น่าจะเดินมั่วๆนะฮะ อุ้ย กูเจออีกแล้ว เดี๋ยวนี้ Slendrina มันวิวัฒนาการแล้วเหรอวะ มีมือมาด้วย โอ้ ปกติไม่เคยเห็นมือนางเลยนะ แต่วันนี้ได้เห็นแล้วฮะ ปลาบปลื้มจริงๆ เฮ้ย ใครมันร้องวะ เฮ้ย ใครมันร้องอะไรวะ เอออาจจะเป็นเด็กก็ได้ฮะ ใครจะไปรู้นะ อุ้ยโอ้ย โอ้ my god โอ้ยโอ้ยมันจะ jump scare เยอะไปไหนเนี่ยไอเกม ฮะ ฮะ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 ถ้าโผล่มาอีกนะ สองห้องหนึ่งห้องฮะ ผมโดน jump scare สองรอบ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆฮะ ผมชอบเกมนี้จริงๆฮะ ตรงที่เขานั้นสามารถเอา jump scare มาให้ผมนะฮะ ขนหัวลุกได้ อู้ creepy จริงๆ ให้ตายสิ ไปทางนี้ โอเค ผมไม่เคยมา ว้ายตายแล้วประตูล็อก ประตูล็อก ประตูล็อกอุ้ย มีมีกุญแจ กุญแจอยู่ไหน กุญแจ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว ล่าท้าผี ตื่นดึงตื่นดึงตึงเอ้าเว้ย เจอหนังสือแล้วฮะขาดอีกสี่ เล่ม จะได้ อู้ จะได้เป็นไทยแล้ว จะได้เป็นไทยแล้ว วู้ เฮ้ย ใครวะ อย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นใคร ถ้าฉันจับได้แล้วก็ เดินชนหลงแน่ ใครมัน โอ้ย บ้านไอห้องใต้ดินนี่เป็นอะไรเนี่ยฮะ มีแต่เสียงโกรธลอย หิวข้าววะเพื่อน เดี๋ยวสั่ง เค เอฟ ซี ให้กิน ประตูล็อกอีกแล้ว เฮ้ย กุญแจหายไปไหนหมดวะ Oh my god โอ้เปิด double ประตู ว้าว ไม่ใช่แม่นาคนะ ที่สามารถเปิดประตูสองประตูบานหนึ่งพร้อมกันได้ อันนี้ห้องล็อกฮะ ผมจำได้ yes ห้าแล้ว วู้ ประตูตรงนี้ก็ยังล็อกเหมือนเดิมฮะ ไม่สามารถเปิดได้ แต่อยากเปิดจริงๆฮะ อยากรู้ว่ามันมีอะไร โอเค อันนี้ผมไม่ตกใจแล้วเพราะผมผ่านมาแล้วนะ เฮ้ easy dubs โอ้ thank you thank you thank you ตอนนี้ขาดสองฮะ เราจะได้เป็นไทยแล้ว นะ สวัสดี ไม่เอาแล้วกูจะออกไปจากที่นี่ เว้ย ฮัลโหล อู้ อู้ อุ๊บ ไอ้ Slendrina เธอนี่นะ มันมัน jump scare ผมหลายรอบแล้วนะ <laughs> Slendrina ไหนมาคุยกับพี่กันดีๆดิ เออ ไหนมาคุยกับพี่ดีๆดิ หาคุยได้แล้วก็ นั่นแหละ โอ้เจอกุญแจเฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูห้องที่มันเปิดไปด้วยเลื่อนไหม เออไปไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูห้องที่เต็มไปด้วยคราบเลือดฮะ สามสองหนึ่ง Oh my god please please อ๋อก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโถ่เอ้ยนึกว่าจะตื่นเต้น แม่ที่ไหนได้ฮะ ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลย อะไรประตูตรงนี้ล็อกอีกแล้ว dude ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะกูจะโอ้ thank you thank you โอ้ยโอ้ thank you thank you thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับกุญแจครับ Yes, well done. Now run into the next exit door. เยี่ยมมาก วิ่งออกไปจากที่นี่ซะ โอเคกูกลับบ้านละ ไม่สนใจละ ความลงความลับกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นละ จะกลับบ้าน พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่อยากมาล่าท้าผีแล้ว นะ โอเคละ หยุดหยุดโอ้ย โอ้ย มาสองทางเลยเนี่ยนะ ฮะ ฮะ Slendrina มาคุยกันหน่อยไหมหืมหืมโอเค Get me out. Get me out. Oh my god. ยินดีด้วยคุณได้หาหนังสือที่หายไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว What? เอ๊ะ เอ่อ ทำไมมันจบง่ายแบบนี้เลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมมันจบง่ายจังวะ หรือผมต้องไปเล่น เฉลี่ยสองด้วยวะ เอ้ย เอาไว้ part หน้าได้ไหมฮะทุกคน อาจจะแบ่งเป็น part หน้านะฮะ part หนึ่ง part สอง part สาม เพราะมันมีเฉลี่ยสองแล้วก็เฉลี่ยสาม เดี๋ยวค่อยแบ่งไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ Slendrina The Cellar ครับผม โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปละทุกคน บ๊ายบายครับ